ไม่ได้
น้องฟ้าใส กำลังคุยกับพี่กับน้อง กับเบาตุ้ย สวัสดีครับพี่น้องครับกับช่องคำมอสลำเพลิน Official นะครับ ปาดฟังทั้งผลพี่น้อง รถจอดเต็มแล้วล่ะสวัสดีครับ จ้ะ เจ้ ฝั่งนู้นรถจอดเต็มแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับวันนี้เล่นแต่วันหน่อยนะครับเล่นที่หัวสนามบิน เครือสหพัฒน์ชลบุรีครับ อะไรนี่ของฝากใช่ไหม อะไรนะ โอ้ของฝากลูกสาวโอเค
แต่ว่านางก็ใกล้จังหวัดหลินแล้ว
สวัสดีครับ นึกว่ามาจากวัดเส้าหลินเนี่ย
เป็นฉันหอบเลยผม
อ๋อ สุดยอดจริงๆเลย จ้าสวัสดีเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ เอามองนี่ ข้ามได้อยู่
ถ้าเราไป
อีลามาแล้วบ่
นี่เดี๋ยวเพิ่นก็สิมานี่กันละนี่ค่ะ ลูกสาวกันละ เอาไปตั้งให้ล่าไว้หันละเท้า
นี่คือบรรยากาศด้านหลังเวทีนะครับพี่น้องครับ ด้านหลังเวทีก็จะมี แฟนเพลงแฟนคลับ เข้ามาหาอีหลาอุ๋งอิง แล้วก็ศิลปินทุกคนที่อยู่ในสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แต่ละคนก็มีแฟนเพลงแฟนคลับมี FC เป็นของเจ้าของ
แม่นะโทรหายายเพชร ให้พ่อวันเอาไอ้
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย อีลาอุงอิงกับคุณพ่อบอสโจ พ่อลูกอลเวง <laughs> ครับ อันนี้จะเป็นทีม พ่อเจ็ดประจันบานครับ
เฮ้ยอย่าไปแค่พัก เดี๋ยวความรู้สึก เขาสาย
ถึงไหนถึงกันครับทีมพ่อเจ็ดประจันบาน
บานยังไง
<laughs> ครับ
วัยเกษียณ วัยเกษียณก็มีความสุขไป
ก็มีความสุขอย่างนี้แหละ
วัยเกษียณ
ตรงไหนที่ไปแล้วมีความสุขไปหมดแล้วเนาะป้าเนาะ จริงๆครับ
ตามทุกวัน ตามทุกวันเลย เดียวจริงจังเลย
ตอนนี้คอนโดก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ทีมงานนักแสดง ทุกแผนกเตรียมพร้อม เพราะวันนี้เล่นกันแต่วี่แต่วันเลยทีเดียวนะครับ 18 นาฬิกา ก็เริ่ม ใช้เสียงกันแล้ว อ้าวเจ้ามาแต่ไหนไหม
มาต้อนรับ ผู้ใหญ่ก่อน
เหรอ หนูกินข้าวกันหรือยังลูก เหรอ นี่ทาแป้งเหรอหรือล้มคุบ ล้มคุบแป้งเหรอหรือยังไง
ล้มคุบลงพื้นพ่อ
<laughs> อีหลากินข้าวย่างหรอ เตรียมจะแต่งตัวแล้วเนาะ อ่ะ เตรียมจะแต่งหน้าแต่งตาแล้ว สิไปกินย่ำได้วะนี่ คอนโดก็ขึ้นแล้ว บัดนี้ ทุกแผนกงาน ทางด้านเวทีก็ยังเสียงสาวโซ่ดังควักคากควักคากอยู่พี่น้องนะครับเพื่อที่จะให้มันทัน 18 นาฬิกา เหลืออีก 25 นาที นี่เต้นไดมอนด์ เต้นหักแพง กับงาน 130 ปีของดีศรีราชาครับมหกรรมสับปะรดครั้งที่ 5 นี่เต็นท์บอส เดี๋ยวให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศ ด้านหน้ากันบ้างนะครับว่ามีFC เข้ามากันหรือยัง อ๋อ แผนกไฟก็เตรียม เคลียร์ แผนกเวทีก็เตรียม มีการ test ไฟ หมุนตุลุยตุลุยตุลุย เป็นการ test ไฟครับ มาเด้อพี่น้องเด้อนะครับอยู่ วันนี้เล่นอยู่ที่หัวสนามบินครับ จะมีปั๊มปตท.อยู่ใกล้ๆ สนามกว้างมากครับวันนี้ สวัสดีครับ อังเปาไปไหนมา
หาเบิ่งแนวกินมา
เตี้ยของหลายบ่
มีแห้งที่เกาไข่บางเว้นนี่กับไข่
โอ้ อังเปาก็บ่ค่อยสบาย
ไข่หนาวหนาว
ห้างเทื่อก็ได้ถ่ายคลิปห้างเทื่อก็ บ่ได้ถ่ายเพราะเหนื่อยกันเหลือเกิน
แต่นี่ยังบ่ทันได้ถ่ายคลิปเลย บ่มี energy มันบ่มีแฮงบ่มีแฮงเว้าเด้ยางกับยาง
ไม่เป็นไรถ้าไม่ไหวก็พักผ่อนเยอะๆ
พันสายพันใน
ไม่หรอก เครื่องเสียง เตรียม check sound แล้วพี่น้องนะครับเตรียมแล้ว ได้ยินเสียงพายุแล้ว เอาฝากไว้สำนีสกอนเด้อพี่น้องเด้อนะครับกับ คำมอสลำเพลิน Official นะครับนักดนตรีก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับตอนนี้รีบ เริ่มขนเครื่องดนตรีขึ้นมาแล้วนะครับ อีกไม่นาน นะฮะ ก็จะมีการ check sound หน้าเวที 18 นาฬิกาพบกันครับหัวสนามบิน อำเภอ หัวสนามบิน
สาพัฒน์ศรีราชา
ใช่เครือสหพัฒน์ ศรีราชาชลบุรีครับพี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคำมอสพรคุณเดชเพชรบ้านแพงด้วยนะครับพี่น้องครับ กับช่องคำมอสลำเพลิน Official สวัสดีครับ